ทุกคนปลาร้านี่ผมให้สิบเต็มสิบเลยนะทุกคนอร่อยมากมะม่วงฉ่ำปลาร้าแซ่บกับกะปิปลาย่างนะครับและมีผลไม้พริกเกลือลาวด้วยนะครับลองดูปลาร้าก่อนนะ ชิ้นมะม่วงก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน อือหือ รสชาติคือจัดเลยอะ เปรี้ยวหวานมันครบเครื่องอร่อยว่ะเอาไว้เป็นแบบขนมทานเล่นได้นะเฮ้ยอร่อยว่ะทุกคนตอนแรกผมคิดว่าผมกินไม่ได้นะเพราะว่าไม่เคยได้กินแบบปลาร้าแบบเนี้ย อือหือ ผมว่าสาวๆชอบแน่นอนละอือหือเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดโดยเฉพาะความเผ็ดอะเผ็ดแบบว่ามันแสบเลยนะทุกคนแต่มีความเปรี้ยวและก็มีความหวานอยู่เฮ้ยอร่อยว่ะ อือหือ มีกลิ่นปลาร้านิดๆไม่เยอะมากหอมอร่อยทุกคนปลาร้านี่ผมให้สิบเต็มสิบเลยนะทุกคนอร่อยมาก กะปิปลาย่างนะครับเนี่ยทุกคนชิ้นมะม่วงก็จะเป็นแบบนี้นะ อันที่เป็นกะปิปลาย่างอ่ะมันมีความเปรี้ยวมากกว่านะทุกคน สำหรับผมนะผมชอบตัวปลาร้าเขาทำอร่อยมากเลยอ่ะยังไม่จบตัวผลไม้รวมก็จะเป็นชิ้นแบบนี้นะทุกคน เขาจะมีเนื้อเปลือกส้มโอแล้วก็มีเนื้อสับปะรดนะครับ เปลือกส้มโอนี่พอใช้ได้อยู่นะทุกคน เฮ้ยขนลุกสับปะรดเนี่ยมันมีความเปรี้ยวนะบางทีขนลุกเลยอะเอาจริงพริกเกลือลาวมันก็เข้ากันนะทุกคนถ้าคุณเป็นคนที่ชอบกินอะไรแซ่บมีความเปรี้ยวหวานมันเค็มและเผ็ดนะครับตัวเนี้ยเหมาะมากอันนี้ผมให้สักเจ็ดคะแนนแล้วกันนะครับและที่ผมชอบสุดสรุปแล้วปลาร้าแซ่บนี่เองครับทุกคนซื้อไปรับรองอร่อยแน่นอน